สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดถึง ไอ้ขั้นตอนการ มาตรวจสุขภาพเนาะครับ วันนี้ผมก็มา ไอ้กระทรวงแรงงานก่อนนะครับ มาถ่ายรูป ย้านรูปมันบ่ผ่านครับ ที่ถ่ายมา ถ้าถ่ายอยู่นี่ มัน สิผ่านครับ ถ่ายอยู่ กรมแรงงานครับ ร้านนี้เลยครับ ถ่ายเสร็จแล้วค่อย มันจะมีวินมอไซค์นั่งไปศูนย์ตรวจสุขภาพอยู่ครับ ร้านถ่ายรูป ชุดหนึ่งราคา160ครับ ชุดที่ ที่นำไป ตรวจสุขภาพนะครับ 160ถ้ามาถ่ายอยู่นี่ผ่านแน่นอนครับ แต่ถ้าถ่ายมาจากบ้าน บ่รู้สิผ่านอยู่บ่ ถ่ายเสร็จเราค่อยไปตรวจสุขภาพก็ได้ครับ เวลามันเหลืออยู่ เหลือหลายอยู่ครับ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ อยู่ในกระทรวงแรงงานนะครับ บ่แพงครับ160ถ่ายมาอยู่บ้าน น่าสิแพงกว่านี้ จักสิใช้ได้อยู่บ่ครับ ครับผมก็เดินทางมา ถึงศูนย์ตรวจสุขภาพแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับทางเข้า แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมตรวจเสร็จแล้วผมจะมา เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ครับผม ครับหลังจากที่ผม ได้ เดินทางไปตรวจสุขภาพมานะครับ จะมี เรื่องสำคัญสำคัญอยู่ 2-3 เรื่องครับ ไปถึงเราก็ยื่นเอกสารก่อนเลยครับ ไปฮอดก่อนก็สิได้คิวก่อนครับ ไปแต่เช้าๆครับ สิได้คิวก่อน ถ้าไป สายก็สิได้ คิวช้าแน่ครับ ได้ตามหลัง ไปก่อนก็สิได้ก่อน แล้วก็ รอเจ้าหน้าที่มาครับ ประมาณ8 โมงกว่า รอเจ้าหน้าที่มา รอเจ้าหน้าที่มาแล้วก็พอเจ้าหน้าที่มาเขาก็ เพิ่นก็ใส่กรอกไอ้เอกสารครับ กรอกเอกสาร แล้วก็ส่ง แล้วก็รอตรวจ สุขภาพเลยครับ เรื่องสำคัญก็จะมีเรื่องปัสสาวะนี่แหละครับ ปัสสาวะก็ ต้อง เขาสิตรวจอยู่สองอย่างครับสำคัญตรวจ ตรวจ สารเสพติดกับไอ้เบาหวานครับ มันจะมีแก้วให้อยู่สองอันครับ อันหนึงสิตรวจเบาหวานอันหนึงสิตรวจไอ้ สารเสพติดครับ ก็เฮาก็ งดพวกของหวานครับก่อนมาตรวจ งดไอ้ของหวานทุกชนิดเลยพวกที่มันหวานๆน่ะ มันสิบ่ผ่านครับถ้า ไอ้กินหวานมาหลาย กับพวกไอ้ กาแฟพวกเอ็มร้อยนำครับ แล้วก็ ต้องเก็บให้ได้ขวดละ40มิลลิเมตรครับแล้วก็ต้องเก็บดีๆครับเดี๋ยวเขาสิอธิบายอยู่ครับเรื่องการเก็บ ปัสสาวะ แล้วก็ เรื่องที่สองก็คือเรื่อง รูปถ่ายครับที่มันเป็นปัญหา ส่วนมากรูปไอ้ที่ถ่ายมาจากบ้านนี่ถ้าเราถ่ายไปเองนี่ บ่ผ่านเลยครับเขาให้ไปถ่ายใหม่ เราต้องกลับไปถ่ายใหม่อยู่ไอ้กรมแรงงานนี่ครับเสียเวลา ทางที่ดีก็คือ มาแล้วก็ ไป กรมแรงงานก่อนเลยครับไปถ่ายรูป อยู่กรมแรงงานก่อน ถ่ายรูปแล้วจึงเดินทางมาศูนย์ตรวจสุขภาพครับ เพราะว่าจากไอ้กรมแรงงานมาไอ้ศูนย์สุขภาพมันก็ บ่ได้ไกลกันปานใดครับประมาณ5กิโล มันจั่งบ่เสียเวลากลับไปกลับมาครับ แล้วก็ ไอ้ ก็จะมีตรวจ เลือด ตรวจเลือด ก็บ่มีหยังหรอกครับ เรื่องความหวานนะครับตรวจเลือดก็ได้ งดกินหวานครับถ้า ค่าน้ำตาลเกินก็บ่ได้อีกครับเขาต้องให้ไปนอนพักซะก่อน ให้มัน ค่าน้ำตาลมันลดลงมาแล้วจั่งมาตรวจใหม่ครับ สำหรับของหวานนี่ งดเลยครับก่อนไปตรวจ ก็เรื่องเอกสารนำครับ เอกสารก็เตรียมมาให้พร้อมให้ครบเลยครับ พวกไอ้สำเนาพาสปอร์ต สำเนาพาสปอร์ต แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาพาสปอร์ต สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาไอ้ญาติผู้ที่ติดต่อได้ครับ คนหนึ่ง แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยครับ อยากให้ถ่ายมาเผื่อไว้นำครับ ไอ้พวกเอกสารเนี่ยมัน เวลามันบ่พอแล้วมันยากครับ ถ่ายมาเผื่อไว้เลย พวกเอกสารต่างๆ ถ่ายมาเผื่อไว้ แบบมันบ่พอมันยากครับ รูปถ่ายนี่ต้องไปถ่ายอยู่ที่กรมแรงงานเลยครับ ถ้าบ่ถ่ายอยู่กรมแรงงานบ่ผ่าน ก็หลักๆ ก็สิส่ำนี้แหละครับ มันก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ในเรื่องตรวจสุขภาพ ก็ผมก็มีประสบการณ์ส่ำนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ผมก็ฮู้มาส่ำนี้นะครับ จากประสบการณ์ ฝากติดตามกดซับสไครบ์ กดติดตามผมนำเด้อครับ ขอบคุณครับ